5 4 3 2 1 go นะคะนี่คือกฎในส่วนของ 5 วินาที กฎ 5 วินาทีนี่โด่งดังมากนะคะในนักเขียนของชาวยุโรปที่เลียนแบบหรือดูในเรื่องราวของการปล่อยจรวดค่ะนะในกฎ 5 วินาทีเป็นเรื่องราวของความสำคัญมาก เวลาคุณจะต้องการทำอะไรสักอย่างในช่วงเวลาที่ต้อง ก้าวข้ามนะคะในความกลัวทั้งหมดคุณนับ ตัวเลขอยู่ที่ 5 วินาทีนะคะนับถอยหลัง จาก 5 ไปถึง 1 และเริ่มลงมือทำทันทีนั่นแหละนะคะคุณจะไปสู่ประสบการณ์ใหม่และก้าวทะยานไปสู่เรื่องราวที่ไร้ความกลัวไปสู่การจุดเริ่มต้นในสิ่งที่ไม่เคยทำหรือ เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณเองเพจกูรูกูรู้เรื่องแล้วก็จะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุดนะคะวันนี้หัวข้อจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการพุ่งทะยานนะคะในส่วนของพลังงานชีวิต ให้นะคะอยู่เหนือเหตุการณ์สถานการณ์ที่ไม่ถูกใจทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้านะคะนี่คือเป็นทางเดียวเท่านั้นที่คุณจะไม่โดนนะคะเขาเรียกว่าล้อมนะคะเขาเรียกว่าชีวิตถูกล้อมด้วยกลยุทธ์ <laughs> นะคะกลยุทธ์ในเรื่องราวบททดสอบทั้งหมดที่เกิดขึ้นมีนะคะอยู่ตรงหน้าเพราะนี่คือทางเดียวที่จะทำให้คุณนะคะสอบผ่านจากเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันเป็นผลลัพธ์จากอดีตของคุณทั้งสิ้นนะคะเราต้องยอมรับ ยอมรับแบบชนิดที่ว่า ในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์นะคะคือยอมรับในแนววิทยาศาสตร์ว่าชีวิตมันมี3 part นะคะ part แรกเนี่ยแน่นอนแหละมันอดีตคือสิ่งที่ผ่านมานะคะมันเป็นสาเหตุของการนำพามาให้นะคะเราเจอเหตุการณ์สถานการณ์จากการที่เราคิดนะคะรู้สึกและพูดรวมทั้งนะคะผลงานของเราในการที่ลงมือทำก่อนหน้านี้มันจึงส่งผลลัพธ์มาในปัจจุบันนี่คือกฎธรรมชาตินะคะส่วนปัจจุบันนี้มันเป็นสภาวะของการเลือกนะคะเลือกที่จะชื่นชมเลือกที่จะมีความรู้สึกกับเหตุการณ์สถานการณ์และผลลัพธ์ของคุณอย่างไรในปัจจุบัน และคุณก็มีสิทธิ์ในการเลือกนะคะในการที่จะสร้างใหม่จากปัจจุบันเพื่อให้กลายเป็นผลลัพธ์ในอดีตหรือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปมาจาก power of now คือในส่วนของความเป็นปัจจุบันตรงนี้เลยนี่คือสิ่งที่บอกว่าถ้านะคะมันเจอบททดสอบใหญ่เกินเบอร์ <laughs> บททดสอบที่ใหญ่เกินเบอร์ นะหมายความว่าคุณมีความรู้สึกว่าทำไมนะคะมีข้อคำถามเยอะแยะมากมายนะคะที่ก่ายกองมาหาคุณ คุณมีหน้าที่อย่างเดียวค่ะนะคะวางมันไว้เสียกับบททดสอบทุกบททดสอบอยู่ตรงหน้า และนะคะพุ่งทะยานในเรื่องราวนะคะความรู้สึกใหม่นะความรู้สึกใหม่ที่ no สน no care no สน no care การเหตุการณ์สถานการณ์ทั้งหมดและยอมรับโดยสโนราว่านั่นน่ะคือผลงานของคุณทั้งหมดเลยนะคะไม่มีใครมากลั่นแกล้งหรือไม่มีใครมานะคะทำให้คุณกลายเป็นเหยื่อหรือคุณกลายเป็นเหยื่อถูกเหตุการณ์สถานการณ์มานะคะทำร้ายคุณมันไม่มีนะคะในส่วนตรงนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกตรงนี้ได้คุณก็จะวางเหตุการณ์สถานการณ์ที่คุณไม่ปรารถนาทั้งหมดอะลงเสียและก็เริ่มสร้างพลังงานใหม่นะในรูปแบบที่รู้ว่าตัวคุณเองคือผู้สร้างและการสร้างมันเริ่มตั้งแต่กระบวนการความคิดของคุณที่จะเพาะเมล็ดพันธุ์ใหม่ลงไปนึกไหมคะดังนั้นเนี่ยจึงมีโค้ชครูระดับโลกเยอะแยะมากมายพากันทำเวิร์กช็อปจ้านะคะเวิร์กช็อปเนี่ยมันมีมากมายในการที่จะทำให้นะคะเรานำพลังงานของตัวเราเองเนี่ยนะคะมาเหมือนเป็นตัวเบี่ยงเบนหรือสร้างนะคะในเรื่องราวของ ปัจจุบันตรงนี้เพื่อให้มันเกิดผลลัพธ์ในอนาคตและนะคะเวิร์กช็อปต่างๆเนี่ยถ้าจะยกเป็นตัวอย่างของคุณบ๊อบพอกเตอร์นะคะบ๊อบพอกเตอร์เนี่ยเวลามีสัมมนาและโปรแกรมในการสัมมนาของเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของการที่ให้ผู้เข้าสัมมนาหรือผู้ที่จะเข้าโปรแกรมนะคะกับการเปลี่ยนชีวิตของเขาเนี่ยเขียนเป้าหมายทุกวันทุกวันคือการเปลี่ยนเขียนเป้าหมายที่นะคะต้องการวันละ10อย่างนะคะเป็นเหมือน to do list อะเป้าหมายที่ต้องการวันละ10อย่าง10อย่าง10อย่างนะคะมันเป็นเรื่องราวของการที่เพาะเมล็ดพันธุ์นะคะในเรื่องราวของความปรารถนาและต้องการในตอนเช้าของชีวิตนะคะในตอนเช้าของชีวิตนะคะซึ่งถ้าไม่ได้ทำในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะคะมันก็เป็นเรื่องราวของการที่ อาจจะนะคะเขาเรียกว่า เราเนี่ยไม่ได้คัดเมล็ดพันธุ์ให้ เข้มข้นเพราะเวลาเขียนเป้าหมายนะคะเขียนเป้าหมายในเวิร์กช็อปของคุณบ๊อบพอกเตอร์10อย่างเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการคัดเมล็ดพันธุ์นะคะคัดเมล็ดพันธุ์คือไม่ใช่เขียนแค่เป้าหมายว่าต้องการอะไรเท่านั้นแต่มันเป็นการลง detail นะลง detail คือรายละเอียดไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นวิธีการที่ทำให้พลังงานนะคะกระบวนการความคิดของคุณกลั่นกรองออกมาเนี่ยแล้วมันมาสู่ในเรื่องราวของลงไปสู่ในเรื่องราวของความรู้สึกซึ่งการลง detail ไปสู่ความรู้สึกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของการสั่นสะเทือนนี่คือคลื่นพลังงานหนึ่ง และมันจะไปสู่กระบวนการที่ใช้สมองซีกซ้ายนะคะซีกซ้ายก็คือเป็นการจินตนาการกับสิ่งที่ยังไม่มีเกิดขึ้นมันคือเป้าหมายที่ต้องการให้มันเกิดขึ้นแต่มันยังไม่มีอยู่ตรงหน้าเมื่อมันยังไม่มีอยู่ตรงหน้านะคะมันก็เท่ากับว่าใช้ทักษะสมองซีกขวาที่ยังไม่ที่ปกติเราไม่ค่อยได้ใช้อะนะคะยังเป็นอะไรที่ใหม่เอี่ยมอ่องสำหรับใครหลายๆคนที่ยังไม่ค่อยใช้จินตนาการดังนั้นเนี่ยคุณบ๊อบ พอกเตอร์ใช้นะคะในส่วนของเวิร์กช็อปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของ เมื่อคิดเนี่ยมันจะใช้สมองซีกขวาใช่ไหมในการคิดที่ปรารถนาสิ่งไหนหรือต้องการอะไรเกิดขึ้นหรือคิดในส่วนของเป้าหมายที่ต้องการนะเสร็จเรียบร้อยนะคะมันก็จะส่งมาส่วนของสมองซีกขวาเมื่อสิ่งที่ต้องการมันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยสมองซีกขวาก็สร้างจินตนาการแล้วต้องการให้มันเกิดขึ้นอย่างไรกระบวนการในการเกิดขึ้นมันเป็นแบบไหนเมื่อนะคะสมองซีกขวาซีกซ้ายส่งไปซีกขวามันก็สู่นะคะส่งมาสู่ในเรื่องของนะคะการเขียนลงรายละเอียด detail เพราะนี่คือเขียนเป้าหมายถูกไหมคะมันเมื่อส่งมาถึงนะคะในส่วนของปลายประสาททางมือนะคะมือก็บรรจงเขียนนะในส่วนของเป้าหมายและกระบวนการ ต้องการนะคะต้องการให้เกิดตอนไหนเกิดในรายละเอียดกับใครมีปฏิสัมพันธ์ เขาเรียกว่ามีรายละเอียดอย่างไรมีปฏิสัมพันธ์กับใครเกิดสถานที่ตรงไหนมันก็เป็นการที่ใช้พลังงานนะคะของตัวเราเนี่ยแทบจะครบวงจรนะคะเมื่อระหว่างการเขียนนะคะกระบวนการซีกซ้ายซีกขวาทำงานอัตโนมัติเสร็จแล้วเขียนเสร็จเรียบร้อยมันก็ส่งไปถึงความรู้สึกนะเมื่อใส่ในเรื่องราวพลังงานของความตื่นเต้นสนุกสนานนะคะมันก็จะเป็นของการสั่นสะเทือนพลังงานให้มันกลายเป็นนะคะ ผลหมากรากไม้หรือนะคะเป็นปุ๋ยเป็นอะไรต่างๆที่เมื่อสมองคิดมันเป็นเมล็ดพันธุ์ใช่ไหม จินตนาการนะคะมันเหมือนให้ปุ๋ยเขียนนะคะก็เหมือนรดน้ำพรวนดินเมื่อมีความรู้สึกมันเหมือนปุ๋ย เร่งรากเร่งดอกเร่งต้นอะไรต่างๆนี่คือวิธีการที่เราจะต้องเอาร่างกายของเราชีวิตของเราพลังงานนะคะสนามพลังงานชีวิตของเรานี่แหละเล่นแร่แปรธาตุให้กับชีวิตตนเองเนาะอันนี้คือเป็นเรื่องราวของ process นะคะที่มันโทจีเอามาเล่าให้พวกเราได้นะคะเอาไปใช้สำหรับใครต้องการที่ใครก็ตามที่จะต้องการนะคะพุ่งทะยานออกจากสนามนะคะชีวิตปัจจุบันที่อยู่ตรงหน้าเหมือนโดนล้อมกองไฟอยู่นะคะล้อมกองไฟหันซ้ายและขวานะคะไม่รู้จะไปทางไหนมันเหมือนทางตันคุณมีหน้าที่อย่างเดียวค่ะนำกระบวนการนะคะของพลังงานหรือหาเวิร์กช็อปนะคะที่จะทำให้คุณจุดชนวนพลังงานของคุณให้อยู่กับปัจจุบันขณะแล้วใช้เวิร์กช็อปตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ถ้า คิดนะคะในส่วนของเวิร์กช็อปอื่นไม่ได้ลองมาทบทวนฟังกับเวิร์กช็อปนะคะของคุณบ๊อบพอกเตอร์ที่ให้ผู้เข้าสัมมนาใช้ในเรื่องราวของการเขียนเป้าหมายให้กับตัวเองวันละ10อย่างดูนะคะแล้วนะคะเมื่อใช้เกิน30วัน นะคือใช้ต่อเนื่องอ่ะต้องเขียนเป้าหมายตัวนี้อย่างต่อเนื่องเป็น30วันนะคะเมื่อใช้ไปถึง30วันแล้วนะคะมีความปรารถนาที่ต้องการเขียนต่อมันก็จะกลายเป็นนิสัยของการใช้พลังงานตัวเองนะคะแล้วก็เกิดในเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้นไปสู่ในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการอย่างแท้จริงเนาะลองดูนะคะวันนี้มาสั้นๆง่ายๆเอาเวิร์กช็อปของคุณบ๊อบพอกเตอร์มาให้นะคะแล้วก็นำในเรื่องราวของ วันนี้เกี่ยวกับรีโมทยังไม่ได้เอามาให้ใช่ไหมหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งที่มันน่าสนใจนะคะมากๆนั่นก็คือ ชีวิตอะนะคะมันอย่าเขาเรียกว่าบางคนติดกับดักกับนะคะบริบทชีวิตเพียงแค่บริบทเดียวนะคะ ก็เลยเอามีเรื่องนึงนะคะที่หัวข้ออาจจะมาพูดพรุ่งนี้นะคะการเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนมันก็เหมือนกับนะคะเราเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนช่องด้วยการกดรีโมทแค่นี้เองนะคะดังนั้นอย่าให้ตัวเราเองเนี่ยติดอยู่ในกรอบนะคะจำกัดที่เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นมันไม่ใช่นะคะเพราะความเป็นมนุษย์เราเนี่ยสามารถนะคะที่จะ transform นะคะตัวเองเป็นอะไรก็ได้นะคะในส่วนของตรงที่เราปรารถนาที่ต้องการจะเป็นนะดังนั้นเนี่ยนะคะ ศักยภาพของตัวคุณเองยังสามารถที่นะคะเป็นอะไรก็ได้เหมือนนักแสดงที่ก็เปลี่ยนละครเล่นเรื่องนึงก็ตีบทไปอีกเรื่องนึงนะคะ เปลี่ยนละครเรื่องใหม่จากบทเก่าๆก็ไม่ได้เล่นนะไปเล่นบทใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะบางสิ่งบางอย่างก็อรุ่มอร่วยหรือบางสิ่งบางอย่างนะคะก็ให้มันเป็นไปตามนะคะธรรมชาติของเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดนะคะอย่าเป็นบุคคลที่นะคะเป็นภาชนะแบบรูปแบบเดียวคุณดูสินะคะเฉพาะแค่ในครัวเรือนของเราเนี่ยภาชนะที่เราต้องใช้เนี่ยนะคะมีเยอะแยะมากมายเป็นทั้งจานเป็นทั้งชามเป็นทั้งถ้วยเป็นทั้งแก้วแก้วก็ไม่รู้กี่ไซส์นะคะดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนนะคะนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตของเราและตัวเราก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะภาชนะของชีวิตจิตวิญญาณของเราเนี่ยมันสามารถที่จะเข้านะคะไปสู่เหตุการณ์สถานการณ์และเอาไปเป็นประโยชน์กับชีวิตของเราได้ในหลากหลายรูปแบบไม่ใช่แค่เพียงรูปแบบเดียวนะคะอย่างวันสองวันก่อนมันโทจี้ก็ไปเป็นไกด์นะคะแล้วก็วันนี้ก็ไปเป็นนะคะผู้ที่เข้าไปไลฟ์สดใน นะคะธุรกิจของอสังหาริมทรัพย์ อันนี้เป็นเรื่องราวของที่อยากจะบอกทุกคนว่า อย่าไปติดภาพลักษณ์ของคนอื่นในรูปแบบเดิมๆนะคะขอบคุณท่านที่เข้ามาแล้วเนาะเพราะนะคะในเรื่องราวของอาชีพนะคะที่เราสามารถทำได้นะสามารถที่ทำได้และยุคนี้สมัยเนี้ยบนโลกออนไลน์เนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าอ้าวสักพักหนึ่งนะคะ คนนั้นก็นะคะปรับปรุงบุคลิกภาพนะคะของตัวเองไปอีกรูปแบบหนึ่งและเราก็ไปชื่นชมนะคะในการที่เขาพัฒนาในเรื่องราวของนะคะใช้พลังชีวิตของตัวเองนะคะให้มีประโยชน์อย่างสูงสุดนะคะวันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรก็ตามอยู่ตรงหน้านะคะมีหน้าที่อย่างเดียวค่ะจุดนะคะชนวนพลังงานของตัวเองให้เหนือกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงหน้านะคะและนะคะพลังงานที่เหนือกว่านะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้คุณครอบคลุมกับสิ่งที่มันอยู่เกิดขึ้นจนไม่เกิดเป็นปัญหาให้กับชีวิตคุณอีกต่อไปขอให้ทุกคนโชคดีนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะ